วันนี้เราพามาดูการ renovate บ้านหลังนี้ครับ ซึ่งวันนี้เราจะได้เห็นการ renovate ของงานระบบด้วยนะครับ สวัสดีครับ ถึงบางกอกครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการกฤษดานคร ยี่สิบ ครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาอัปเดตการ renovate ของบ้านหลังนี้ครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นของการเฟสของงานทุบรื้อนะครับ อยู่ในช่วงของการเคลียร์ฟังก์ชันนะครับ เพื่อเริ่มของงานก่อในการทำ finishing แล้วก็การทำระบบเพื่อให้เข้ากับฟังก์ชันที่เราก็จะปรับเปลี่ยนเข้าไปนะครับ ในส่วนของงานระบบนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นว่าที่เราเจอถังแซทเมื่อตอนต้นคลิปนะครับดำเนินการทำระบบเกี่ยวกับระบบสุขาภิบาลใหม่ของห้องน้ำใหม่ที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ โดยก็จะมีห้องน้ำใหม่สร้างบริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการลงถังแซทบริเวณนี้ใบหนึ่งครับ เป็นสำหรับรับห้องน้ำตัวที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ บริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องครัว แล้วก็เป็นในส่วนของห้องแม่บ้าน รวมไปถึงการทำเรื่องของลานซักล้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังแซทหรือว่าถังดักไขมันเนี่ยเราก็จะลงระบบใหม่ทั้งหมดบริเวณนี้เลยครับ รวมไปถึงการรับห้องน้ำของชั้นสองที่เป็นในส่วนห้องน้ำเดิม เราก็จะทำการลงถังบำบัดใหม่บริเวณด้านข้างบ้าน แล้วก็ภายนอกบ้านทั้งหมดนะครับ เราจะเดินสุขาภิบาลภายนอกใหม่ในเรื่องของตัวของท่อใยหิน แล้วก็ตัวของบ่อพักครับ ส่วนในเรื่องของระบบงานประปาเนี่ยมิเตอร์น้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวบ้านนะครับ แล้วก็จะวิ่งเลาะมาที่กำแพง เราก็จะมาตั้งปั๊มแทงอยู่บริเวณแถวๆด้านข้างบ้านฝั่งนี้นะครับ ทั้งหมดเราจะมีการตรวจเช็ค แล้วก็ดูความเรียบร้อยให้ลูกค้าแน่นอนครับ ฟังก์ชันภายในบ้านนะครับ เราจะมีการปรับย้ายตำแหน่งห้องน้ำแล้วก็ตำแหน่งของสุขภัณฑ์ทั้งหมดเลยครับ อย่างเช่นอันนี้ครับคุณผู้ชมก็จะเห็นของส่วนของชั้นสองนะครับ ตัวของท่องานระบบเนี่ยเราก็ทำการ coring แล้วก็ย้ายในส่วนของพื้นห้องน้ำใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำการ grout แล้วก็ซ่อมแซมโครงสร้างส่วนที่เสียหายกลับไปให้เรียบร้อยด้วยครับ ครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างหน้า ส่วนของชักโครก แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของ floor drain นะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำภายในสำหรับใช้ของตัวของชั้นหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโถงเดิมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการแปลงโรงจอดรถด้านหน้าเนี่ยต่อเติมกลายเป็นห้องนอนล่างขึ้นมาครับ แล้วก็จะได้มีห้องน้ำที่ใช้งานได้ในชั้นล่างด้วยนะครับ ในบริเวณตรงนี้เนี่ยของเดิมก็จะเป็นตัวของประตูทางเข้าหลัก ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนตัวของ finishing ใหม่เป็นประตูอลูมิเนียมอย่างสวยงามเลยครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น foyer ที่เชื่อมต่อกับทุกส่วนภายในบ้านครับ พื้นที่ในบริเวณตรงนี้นะครับ เราก็จะปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น living ก็ได้หรือเป็นโซนรับแขกก็ได้ครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยของเดิมเนี่ยก็จะเป็นบริเวณพื้นที่รู้สึกที่จะรู้สึกแออัด เราจะทำการปรับระดับของหลังคาใหม่ แล้วก็ฝ้าใหม่ เพื่อให้สามารถใช้งานพื้นที่เนี่ยได้รู้สึกโปร่งโล่งสบายมากขึ้นครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเซตตัวของบันไดเพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อให้ connect ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นบริเวณของการรับประทานอาหารได้นะครับ ซึ่งก็จะเชื่อมต่อกับห้องครัวที่เราจะทำการกั้นฟังก์ชันขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องแม่บ้านที่อยู่ภายนอกบ้านครับ ครับในส่วนของบันไดเราก็จะทำการเปลี่ยน finishing ใหม่ทั้งหมดแล้วก็ทำราวบันไดใหม่ด้วยครับในส่วนของชั้นสองเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะจัดให้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ครับจะเป็น living ชั้นสองก็ได้เป็นห้องทำงานก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นห้องพระก็ได้ครับส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับเราก็จะทำการแก้ไขปรับฟังก์ชันของตัวห้องใหม่ให้ได้ sizing ที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับเพราะว่าในห้องนอนด้านหลังส่วนนี้ครับเราจะทำในส่วนของห้องน้ำเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ห้องหนึ่งกลายเป็นห้องนอนสองขีดสองที่มีระเบียงแล้วก็มีห้องน้ำในตัวครับเช่นเดียวกันกับห้องฝั่งนี้ครับพอเราจัดสัดส่วนห้องใหม่เนี่ยเราก็จะแปลงห้องน้ำเดิมในบางส่วนเนี่ยแล้วเราปรับฟังก์ชันให้เข้ากับห้องนอนใหม่ เป็นในห้องบริเวณฝั่งนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน master ซึ่งอันนี้เราจะทำการเปลี่ยน finishing ของห้องนี้ขยายในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานทำระเบียงขึ้นมาใหม่ปรับ look ห้องนอนให้คุณดูทันสมัยมากขึ้นรวมไปถึงห้องน้ำในตัวของทุกๆห้องในบ้านหลังนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับการอัปเดตการ renovate บ้านหลังนี้เราสุดท้ายท้ายสุดนะครับบ้านหลังนี้จากสไตล์แบบนี้เดี๋ยวเราจะปรับให้ดู modern luxury มากขึ้นครับ Bangkok Asset ที่หนึ่งเรื่องบ้านมือสองฝากกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์กับพูดคุยกับพวกเราได้นะครับสวัสดีครับ